Trap Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอบคุณคุณไมค์ผู้กล้าแสบซ่าจากมิติที่ 4 คุณสิทธิโชค คุณศศินิภา คุณสุทธิพงศ์คุณสายฟรี V8 และคุณนับแชท .jpg มากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel ครับ กลับมาอีกแล้วการจัด deck ใน Vanguard Zero นะ วันนี้ก็ยังเป็นของ Aqua Force อยู่ครับ แล้วก็ยังขอไปกันอย่างเร็วๆนะครับผมเพราะจริงๆมันเป็นของเสริมของเก่า แล้วก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนอะไรให้มันเล่นได้นิดนึงนะครับกับ Aqua Force ครับสาย จีโนเวียสหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งเปลี่ยนชื่อแล้ว Ripple ครับ โอเค ขออนุญาตกดเข้ามาที่ Build ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวอยากมีอะไรให้ดูกัน แล้วก็อ่ะเราจะดูกันตรงนี้ สาย Ripple นะครับผมหรือสายละลอก สายอะไรวะ สายละลอกขึ้น นะครับ สายละลอกขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นสายหนึ่งที่ออกมาตั้งแต่ในช่วงซีซั่น3และออกมาใกล้ๆกับตัวของชุดทันคอ ออกมาก่อนเตต้าไดอีกนะครับ ออกมาก่อนบูเวฟอีกด้วยซ้ำนะวิธีการเล่นของเจ้าสายนี้จริงๆอะไรต่างๆ ก็ยังค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับ โอเค มาดูของใน deck ก่อนแล้วกันเนาะนะครับ ก็จะเป็นตัวเริ่มเป็นตัวต่อเกรดเพราะว่า deck มันเป็น deck ต่อเกรดครับ deck มันจะมีความยุ่งยากตรงนี้นิดนึง คือเวลา craft ทีเนี่ยมัน craft กันยกใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นตัวต่อเกรดมา 1 2 3 4ก็จะมี0นะครับ1 2 แล้วก็ 3 ตัวนี้ ซึ่งอันนี้ recommend ไว้นิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งเคยเล่น เวลาถ้าเราได้ตัวหลักมันอ่ะมันจะได้ mage มาด้วย แต่ซึ่งแอตโตเล่น นานแล้วไอมีตัว จีโนเวสครบอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้มันซ้ำแล้วมันก็เดินไม่ได้อย่างนี้นะ คือไม่เราไม่ได้ทะลึ่งว่า craft อันนี้นะ คือถ้าอยากจะ craft อยากเปิดหาจริงๆอ่ะ เปิดให้ได้ตัวหลักครับ เดี๋ยวมันก็ได้ mage มาด้วยแค่นั้นเองอ่ะ แล้วก็ทีนี้มาถึงอย่างอื่นก็มี PGG 4 ครับ ยุคนี้ก็ใส่ PGG อย่างเดียวเนาะ ก็ไม่ได้อะไรมาก แล้วก็จะมีตัวใหม่ที่เล่นกับสาย Ripple 1 ตัวนะครับโออะไรวะโอเดซิอุส ตัวนี้มันมีเทคนะครับ เมื่อลงมาจากมือนะครับผม แล้วก็เมื่อลงมาจากมือปุ๊บ เอา rear guard ไปหนึ่งใบเข้าสู่ soul นะครับ แล้วก็ ride การ์ดที่ติดชื่อ Ripple นะครับ ในช่อง vanguard ที่เกรดเท่ากันเนี่ย ลงที่เกรดเท่ากันเนี่ย ลงมาในช่อง van นะครับ แล้วก็เอาการ์ดจาก เอา vanguard call แล้วก็ call การ์ดจากใน soul ลงมานะครับ เพราะมันบอกว่าเนี่ยให้เอาการ์ด vanguard เนี่ยจากใน deck แล้วก็ ทำการเอามา ride แล้วก็ call การ์ดที่เกรดเท่ากับตัวมันอยู่ใน soul ก็ call ออกมาเฉยๆแค่นี้เองอันเนี้ยถามว่าทำทำไมทำเพื่อการแบบว่าเราสกูเกรด2อะไรอย่างงี้มันจะเป็นแบบ double shot นะครับ double shot ตรงที่ว่า deck นี้จริงๆ ถ้าเรา ride ขึ้นเกรด1ได้แล้วเราเกรด2ไม่ตรงมันจะได้เปิด 7 อยู่แล้วแหละเปิด 7 หาเกรด2มา ride แต่ถ้าเราเปิด 7 หาเกรด2มา ride แล้วแม่งก็ยังไม่เจออีกก็ใช้ตัวเนี้ยโอดิซิอุสอ่ะมันจะ confirm ว่าเราจะได้เป็นตัวเกรด2ตัวนี้แน่ๆนะครับแต่จริงๆมันมีเคยมี combo มันอยู่เดี๋ยวเราเอาจะเล่าให้ฟัง แล้วก็เกรด2ก็จะมีแมกนัม4ครับแล้วก็ตัวไอ้แมกนัม3แล้วก็ตัวตีฮิตครั้งที่3จั่ว1ซึ่งตัวนี้แอบเก่งนะเล่นกับ Ripple แอบเก่งเพราะว่า Ripple จะเริ่มเล่นแถวหน้าเลสหมดอยู่แล้วแล้วก็อะไรหลายๆอย่างทำให้มันแอบเก่งแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นติด Ripple เหมือนกันก็คือ เมื่อตัวนี้โจมตีนะครับ มึงทำตัว A หายไปตัวหนึ่งไปเนี่ย เมื่อ unit นี้ take <laughs> ก็คือ attack นั่นแหละเมื่อโจมตีครับ ถ้ามีการ์ด2ใบหรือมากกว่าติดชื่อ Ripple Rest อยู่ในแถวหน้า เวลา Legion มันเท่านับเป็น 2 อยู่แล้ว ตัวนี้จะบวก 3,000นะโอเค ก็ประมาณนี้ เกรด3ก็จะมีตัวหลักนะครับ ตัวนี้ Rolling Ripple นะครับมาอะไรเมลมาเทดิสนะครับ ตัวเนี้ยมันจะ Legion คู่กับ ตัว Genovius นะครับ ซึ่ง text เอา text ล่างก่อน text ล่างเนี่ยมันค่อนข้างดีตรงที่บอกว่าเมื่อลงมา counter blast 1เปิดการ์ด3ใบจาก top deck หา Ripple 1ใบขึ้นมือที่เหลือเอาลงไป drop soul แม่งทำให้ Legion เร็วเว้ยตรงเนี้ยแล้วก็มีตัว Ripple เล่น แล้วก็อีกเทคหนึ่งที่ค่อนข้างดีก็คือ เมื่ออยู่ในโจมตี vanguard ครับผมถ้ามันอยู่ในภาพ Legion และแถวหน้าเราอยู่ในภาพ rest ทั้ง3ตัว สามารถหงาย dam ได้1แล้วก็ มันบอกว่าถ้าแถวหลังเรามีอีก3ตัวเนี่ย จั่ว1คือไอแถวหน้า3ตัวครับ เวลานับของ vanguard ใน Legion นะแถวหน้า3ตัว มันคือ ถ้าเราคิดกันโง่ๆเลยคือ rear ซ้ายขวา1 1 van เท่ากับ3แต่ถ้า van อยู่ภาวะ Legion van จะนับเป็น2 rear ตัวหนึ่งก็คือ3ตัวแล้วนะครับตี hit หงาย dam เป็นเรื่องปกติ แล้วก็ ถ้ามีแถวหลัง3ตัวก็คืออัดให้เต็มแถวแค่นั้นเองก็จบแล้วแต่ทีนี้ จีโนเวียสนี่แหละที่มันเป็นประเด็นเพราะว่าจีโนเวียสอ่ะ มันถูกเปลี่ยน skill มันถูกเปลี่ยน skill ขึ้นมาตั้งแต่ตัวมันออกแล้ว คือจีโนเวียสมันจะมีเทคหลักๆของมันอ่ะก็คือเวลา limit break 4ตัวมันบวก 5,000 แล้วเวลาตีเสร็จสามารถ counter blast 2ทิ้งตัวมันเองได้ มันจะ stand all rear ทั้งหมดของเรานะครับ stand rear guard ทั้งหมดของเรา ซึ่งไอเทคบนอ่ะมันไม่อะไรหรอก แต่มันมีเทคล่างเมื่อเทคบอกว่าเมื่อโจมตี hit vanguard ถ้าแถวหน้าเราเนี่ยมีตัว rest อยู่3ใบ นะครับมีตัว rest อยู่3ใบ มันจะเกิดการ์ด5ใบ แล้วก็หยิบ Ripple 1ใบขึ้นมือ ซึ่งมันเป็นตัวเติมมือและหา Ripple ที่ดีมาก เราเลยต้องใส่ Ripple หนักขนาดนี้ไง อันนี้ก็ติด Ripple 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 อะไรอย่างเงี้ย คือจีโนเวียเป็นตัวขุดของโคตรดี ก็เลยจำเป็นต้องใส่เยอะนะครับ ก็ง่ายๆครับ ถ้าเราจะ full step จริงๆ ถ้าลงมาปุ๊บตัวนี้ลง van ก่อน counter blast 1หยิบ Ripple 1ใบทิ้งลง drop 2นะครับ ถ้าประกาศ Legion ได้ Legion ออกจีโนเวียสแถวหน้าตีนะครับ แถวหน้าตีไปตัวหนึ่งก่อน ตีตัด rear ตัวหนึ่งถ้าเขามีตัว intercept ตัวเดียว ไอ้นี่ตีเข้า van เขาตีเข้า van เขาฮิตเปิด5หา Ripple ขึ้นมืออีกใบ แล้วก็ถ้ามัน rest ทั้งหมดในสนามเราถ้า rest แถวหน้าหมดได้จั่ว3ไอ้ได้หงาย dam 1 rest แถวหลังหมดได้จั่วอีกคือแม่งแบบเติมมือเป็นสายที่เติมมือดีมากจริงๆนะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็น heal แล้วก็เป็นคีของ Ripple ใบหนึ่งซึ่งเจ้าคีของ Ripple ก็ไม่ได้มีอะไรครับใส่มาอย่างนั้นแหละนะครับ ก็เมื่อจบการต่อสู้ที่มัน boost ให้ถ้ามีการ์ด2ใบหรือมากกว่า ติดใบอื่นที่ติดชื่อ Ripple อยู่ก็สามารถเอากลับเข้า deck แล้วก็เปิดการ์ด5ใบหาตัว Ripple ได้นะครับไม่มีอะไรมาก อันนี้เผื่อขึ้นมือมาก็เอามาใช้แค่นั้นเอง Q4 แล้วก็สำหรับในส่วนของ stride เนี่ยเอาสามัญก่อนแล้วกัน Harmonic Messiah ตัวตี hit call แล้วก็ลัมบอสนะครับลัมบอสอาจจะดูใช้ยากนิดนึงนะครับอาจจะดูใช้ยากนิดนึงจริงๆสำหรับ deck นี้เพราะว่ามันไม่ค่อยมีตัวตีสลับเท่าไหร่แต่ก็ถามว่าปั่น wave ถึงไหมต้องค่อนข้างใช้ดวง ติดไว้ไม่มีปัญหาครับแต่ค่อนข้างใช้ดวงอาจจะเอาข้างตีข้าง นะครับ เขาต้องมีตัวเสพตัวเดียวอะถ้าจะงั้นเอาข้างตีข้างเอา van เอา magnum รับ boost ตี van เขา counter blast หนึ่งลุกกลับขึ้นมาใหม่ตีเข้าไปใหม่แล้วก็ van ตีอะไรประมาณเนี้ยคือถ้าใส่ไว้ก็ไม่ได้เสียหาย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำตัวใหม่นะครับเดี๋ยวไปเจอใน deck ซาวาก็จะเจอก็คือตัวนี้ อันนี้เอามา stride แรกได้เผื่อไว้เฉยๆก็มันต้องใช้2ใบนะ มี text ในช่อง van ครับ gen break 1หงายตัวมันเองนั่นแหละ แล้วก็เลือก rear guard เราใบหนึ่งกับบวก 5,000 แล้วตัวทันตีแถวหลังได้ตัวนี้ก็ค่อนข้าง work แล้วก็ถ้าตี wave 4หรือมากกว่า อันนี้จะเป็น random ยิงเหมือนตัวฐานมันเลยนะครับ เหมือนตัวฐานซาวาร์เลย แล้วก็จะมีของ Ripple ครับ Ripple ก็จะมี text เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard นะครับ แล้วถ้า van heart มันเป็น Ripple หงายตัวมันเองหงายอีกแล้ว เปิดการ์ด5ใบ top deck ครับ call Ripple 2ใบจริงๆ แอบใช้ยากนิดนึงถ้าทั้ง deck ไม่ติด Ripple นะ เพราะว่ามันจะ call ไม่โดนนะครับผม โอเค วิธีการเล่น อย่างที่เราพูดว่าเราจะเล่าว่าทำไมมันถึงโดน nerf นะ คือใน Zero มันไม่ออกตัวหนึ่งมา ให้ดูเลยว่ามันไม่ออก mark ไว้ที่เกรด2ก่อนครับ มันไม่ออกตัวสำคัญตัวหนึ่งมาแล้วก็มันไอเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งmark เกรด2ไม่ได้ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า มันเวลาโดน dam มันบวก5,000เพราะว่าเมื่อก่อน deck Ripple แม่งเป็น deck ที่เก่งมากนะครับ เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยดูมาที่การ์ดเก่าๆ มันขาด unit ไปตัวหนึ่งครับ มันขาดเต่า นะครับ เต่าที่หายไปมันมีความสามารถเหมือนของรอยอนเหมือนของชาโดเหมือนของรอยอนเหมือนของโกอะไรพวกนี้ คือมันเป็นตัวที่ยืน 7,000 แล้วเวลาลง rear มันจะเปิดการ์ดจาก top deck 1ใบ ถ้าเป็นเกรด2หรือต่ำกว่า มันจะถูก call แต่ถ้าเป็นเกรด0หรือเกรด3มันจะถูกเอากลับเข้า deck นะครับ อันนี้คือ skill ของเต่า แล้วเมื่อก่อนอ่ะเวลาเล่นอ่ะ ก็คือเวลาเรา ride มา0ขึ้น1พอ1ปุ๊บ เรา ride เป็นเต่าครับ พอขึ้นเกรด1ปุ๊บพอขึ้นเกรด2เนี่ยถึงเราจะมีตัวเกรด2แต่เราไม่ ride เรา ride เป็นเต่า พอ ride เป็นเต่าอ่ะมันจะมี2 text ขึ้นพร้อมกันก็คือ text ตัวเกรด1กับ text ตัวเต่า ก็ใช้เต่าเปิด top deck และ call ใบหนึ่งก่อน ถ้าสมมติมันเป็นเกรด1หรือเกรด2อ่ะมันก็ได้ตัวเพิ่มแล้ว แล้วก็ใช้การเปิด7ของตัวเกรด1ของ Ripple เนี่ย เปิด7เพื่อหาตัวมา ride ทับ พอหาตัวมา ride ทับได้อ่ะ หลังจากนั้นอ่ะ มันก็จะ มันก็จะได้มันก็จะเป็นตัวเกรด3แล้วถูกไหมหรือถ้ามันหาตัวมา ride ทับไม่ได้จริงๆอ่ะนะครับหรือไงก็ตามนะครับเราก็ใช้ไอ้ตัวโอดิซิอุสเนี่ยลงจากมือไปพอลงจากมือไปปุ๊บ เอา rear guard ใบหนึ่งเข้าสู่ soul จริงๆเอาเต่าไป call ลง rear ก็ได้หรือว่าไอ้การ์ดที่ call มาจะเป็นอะไรก็ได้นะครับคือมันเล่นได้หลายท่าแล้วก็เอาเต่ากลับเข้าไป แล้วก็ call เอาลิปหา Ripple หนึ่งใบมา ride นะครับแล้วก็ call การ์ดหนึ่งใบก็ call มันกระโดดเต่าไปกระโดดเต่ามาแล้วมันทำให้จุดอ่อนของ Aqua Force อย่างหนึ่งหายไปก็คือ สนามมันเต็มตลอดเวลาเว้ย พอสนามมันแน่นตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็เลยเล่นง่ายแค่นั้นเอง นะครับแล้วก็เอา rear ตี rear เอาอะไรเอา rear ตี van เอาอะไรก็ได้เมื่อก่อนนะนี่หมายถึงการ์ดจริงนะแล้วก็เอา van ตีครับถ้าเกิดตีขึ้นมา rear แม่งลุกอีกโอ้โหแม่งปวดหัวชิบหายนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมาจีโนเวียสอะไรเงี้ยแล้วก็ Legion แล้วก็ตีแล้วก็จับลุก all board โอ้ชนะง่ายๆครับเอาจริงๆเกรด2มันก็เก่งแล้วมันพอจะกักเกรดในช่วงที่เกรด2ออกได้เพราะตอนนั้นยังไม่มีซีบีนะครับในการ์ดจริงแต่ถ้ามันตัดมาวิธีการเล่นของใน Zero เนี่ยก็คือมันทำไม่ได้แล้วแหละมันก็กลายเป็นว่าพอไล่ขึ้นเกรด1ขึ้นเกรด2ครับแค่นั้นเองพอไล่ขึ้นเกรด2เสร็จปุ๊บก็ หลักๆมันจะไปเล่นกันเกรด3เลยแหละเกรด3ลงมาปุ๊บหาของอะไรเงี้ยเกรด2ก็เล่นได้นะเกรด2ก็จะเล่น step เหมือนของเก่าก็คือเอาตัวเนี้ยเพราะว่าฝั่งตรงข้ามถ้าเราเริ่มก่อนอย่างเงี้ยฝั่งตรงข้ามมันยังเป็นเกรด1อยู่อะเอาเกรด2อะลงไปเลยครับไอตัวเนี้ย ลงไปแล้วก็มีตัว boost แล้วก็ตีแบบไม่ boost เอา van ตี boost อะไรก็ว่าไปแล้วสุดท้ายมันจะจับถ้าตีฮิตจะจับนี่ลุกมาถ้าเกิดได้ trigger ด้วยถ้าตีเข้าไปก็ได้จั่วหนึ่งแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากหรือถ้าใครแบบรู้สึกว่าไอตัวเนี้ยมันพลังน้อยแล้วแบบมันควรตีไม่ฮิตอ่ะก็ใส่เป็นอัลกอสก็ได้นะครับแล้วก็จะขึ้นเกรด3มาขึ้นเกรด3ขึ้นตัวนี้หลักเอาไว้แล้วก็ถ้า Legion ได้ก็ Legion เอาแต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะ พอขึ้นเกรด3เป็นตัวนี้หลักได้ให้ stride เป็นตัวตีฮิตเติมมือเลยนะครับเติมมือไปก่อนแล้วที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็หลักๆ deck มันอ่ะ มันจะไปเก่งเอาตอน5 dam อ่ะจะจัดเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราไปกดเขาขึ้น5 dam ได้นะครับถ้าเกิดเราไปกดเขาขึ้น5 dam นะ กดเขาเสร็จปุ๊บอ่ะสมมติเราอยู่ในภาวะ Legion เราขึ้น5 dam ปั๊บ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 ถ้าขึ้น5 dam เสร็จปุ๊บอาจจะมีแมกนัมสักตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งเป็นตัวอะไรก็ได้ที่เป็นเกรด2 van อยู่ในภาวะ Legion นะครับก็เอาข้างตีข้างข้างตีข้างข้างหลังต้องมีตัว boost ด้วยนะเอาตัว boost เต็มไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าตอนแรกตีไม่ต้อง boost เอา van ตีเข้าไปครับพอตีเสร็จปุ๊บเราต้องมีจีโนเวียสบนมืออีกหนึ่งใบเอาจีโนเวียสมาทิ้ง พอทิ้งเสร็จปุ๊บ มันก็จะลุก all board ถูกไหม มันก็จะเท่ากับว่าตี van ได้หนึ่ง wave พอตี van ได้ตีเข้าตัว vanguard เขาได้หนึ่ง wave แล้วพอตี van เขาได้หนึ่ง wave เสร็จปุ๊บเอาอีกข้างหนึ่งตีจริงๆอะถ้ามันเป็นแมกนัมยืนซ้ายขวาขนาบมันอยู่อะแม่งโคตรง่ายเลยเพราะว่าพอมันลุกขึ้นมาตัว intercept มันหายหมดแล้วพอตัว intercept มันหายหมดอะก็กลายเป็นว่าเอาแมกนัมตีแล้วก็ boost แล้วแมกนัมก็จะลุกขึ้นมาเป็น11,000 แล้วก็อีกข้างตี boost ลุกขึ้นมาเป็น11,000อันนี้ van มันโดนไป3 wave แล้วคือ van มันสามารถโดน5 wave ได้มันเป็นสายที่กดดันในช่วงปลายเกมได้ค่อนข้างดีครับแต่นั่นแหละเราจะอยู่ถึงหรือเปล่าอีกเรื่องนึงเพราะว่ามันค่อนข้างรับภาระกับอะไรของมันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับกับสาย Ripple นะครับ Aqua Force ก็ยังเก่งอยู่ดีครับส่วนตัวยังเก่งอยู่ดีแล้วตอนนี้ก็เติมมือดีขึ้นอะไรดีขึ้นนะครับผมนะมีตัวเล่นมีตัวหาของอะไรของมันต่างๆนานาก็ว่าไปจริงอนาคตมันก็ยังพอจะมีของเสริมอยู่นะครับโอเคประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปต่างๆช่องเราอยากสนับสนุนช่องเราผมเพียงเดือน35 บาทสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ฝากแฟนเพจด้วย VFT By TRAP Channel ฝากร้าน TRAP Shop วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆทางช่องเราผมสวัสดีครับ